เจียงซือเป็นผีจำพวกแวมไพร์หรือซอมบี้ตามความเชื่อของจีน เจียงซือปรากฏในวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายประการเช่นภาพยนตร์ชุดผีกัดอย่ากัดตอบซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดห้าภาคหรือในวิดีโอเกมต่างๆเช่นเรงเงงโดชิหรือที่ชาวไทยเรียกในสมัยก่อนคือเปาเปาผีเพื่อนซีโดยมักปรากฏในเครื่องแต่งกายชุดขุนนางยุคราชวงศ์หรือตัวละครในการ์ตูนญี่ปุ่นชุดดราก้อนบอลชื่อเจ้าสือก็ดัดแปลงมาจากเจียงซือ เจียงซือเชื่อว่าเป็นแวมไพร์ที่อาศัยนอนหลับอยู่ในโลงศพหรือถ้ำในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยการกระโดดเจียงซือมีผิวที่ขาวซีดและมีขนยาวซึ่งเกิดจากเชื้อราที่เจริญเติบโตบนร่างกายแต่ถ้าเจียงซือกระโดดข้ามกระสอบข้าวจะก้มลงนับเมล็ดข้าวทุกเมล็ดซึ่งวิธีป้องกันเจียงซือบางครั้งจะใช้การโปรยเมล็ดพืชหรือข้าวไว้ตามทางเดินหรือหลังคาบ้านเพื่อถ่วงเวลาให้เจียงซือนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้าซึ่งวิธีการเช่นนี้ก็เป็นวิธีเดียวกันกับการป้องกันแวมไพร์ของยุโรป แท้จริงแล้วเจียงซือเป็นความเชื่อในทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าหรือเหมาซานชาวจีนมีความเชื่อว่าเมื่อมีผู้ตายลงศพจะต้องถูกฝังในบ้านเกิดในสมัยโบราณกาลคมนาคมเป็นไปอย่างลำบากนักบวชในลัทธิเหมาซานจึงทำพิธีปลุกศพให้ลุกขึ้นมากระโดดตามตัวเป็นขบวน โดยมีการการสั่นกระดิ่งเป็นเครื่องให้จังหวะซึ่งถือว่าเป็นพิธีลับห้ามให้ผู้คนทั่วไปเห็นซึ่งวิธีการเช่นนี้เป็นที่นิยมกระทำในเขตปกครองตนเองชนชาติถูเจีย มงเซียงซี อยู่ทางทิศตะวันตกของมณฑลหูหนานเรียกว่าพินอินถือเป็นคำบอกเล่าหรือความเชื่อประการหนึ่งในท้องถิ่น ในหนังสือที่แต่งจากการคำบอกเล่านี้ชื่อ The Corpse Walker ของเหลียวยี่วู่ระบุว่าพิธีนี้จะกระทำกันสองคนโดยผู้กระทำจะสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ที่คลุมตัวไว้ทั้งหมดและแต่งตัวศพด้วยชุดคลุมสีขาวและคลุมศีรษะด้วยผ้าคลุมพร้อมกับใช้โคมไฟเป็นเครื่องนำทางขณะที่ออกเดินจะร้องบอกเตือนอยู่เป็นระยะระยะว่าให้ระวังอุปสรรคต่างๆที่อยู่ข้างหน้าซึ่งพิธีนี้จะกระทำกันในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการมีผู้พบเห็นและสภาพอากาศที่เย็นเหมาะกับการกระทำซึ่งศพของผู้ตายจะมองไม่เห็นผู้นำทางเนื่องจากถูกปิดบังไว้ด้วยเสื้อคลุม อย่างไรก็ตามมีผู้แย้งว่าแท้จริงแล้วเรื่องเจียงซือหรือพิธีขนศพนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นมาของขบวนการขนย้ายหรือลักลอบขโมยศพแบบผิดกฎหมายซึ่งเป็นไปได้ว่าการที่เห็นเป็นศพกระโดดเป็นขบวนคือการที่มัดศพกับท่อนไม้ไผ่ต่อต่อกันหรือแบกขึ้นหลัง นอกจากนี้แล้วในหมู่บ้านในชนบทที่ห่างไกลของอินโดนีเซียมีประเพณีการฝังศพที่เชื่อว่าจะให้ผู้ตายเดินกลับมาฝังศพตัวเองในบ้านเกิดหากเป็นกรณีที่ผู้ตายเสียชีวิตในที่ห่างไกลและจากบ้านเกิดจะทำการฝังไปก่อนเมื่อผ่านไปหลายปีญาติญาติจะขุดศพขึ้นมาแต่งตัวให้เหมือนยังมีชีวิตอยู่ไม่มีการคลุมหน้าศพและทำพิธีปลุกให้ศพเดินกลับบ้านเองโดยเลือกเส้นทางที่เงียบที่สุดมีข้อห้ามคือห้ามแห่หรืออุ้มศพเป็นอันขาดหากใครไม่ปฏิบัติตามก็จะเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอย่างไรก็ตามผู้ที่ทำพิธีกรรมนี้บอกว่าแท้จริงแล้วก็เป็นญาติ อีของผู้ตายนั้นเป็นผู้อุ้มศพเอง